ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับปั๊กหุ่นหมีมาส่งรถเหมือนเดิมวันนี้ผมเนี่ยคุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรครับ
เปียกคุณไม่เปียกครับ
พี่เปียกแล้วคุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรครับ
ชื่อแคทค่ะ
พี่แคทพี่เปียกเดินทางมาจากไหนกันครับพี่
อ่าบางกรวยวัชรอบางกรวยครับ
บางกรวยวัชรอเนาะ
อ่าใช่
เป็นไงบ้าง เห็นกันอยู่แล้วแหละว่าวันนี้มาเอารถรุ่นอะไรกัน
ก็ Navara
อ่า
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นไงวันแรกที่ดูกับวันนี้
ก็ยังถูกใจอยู่นะ
อ่า
เยี่ยมมากคุณปัก
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ขัดสีเพิ่มอะไรให้นะ
อ่าคุณปักคุณปักบริการนี่เยี่ยมจริงๆอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่
ผมผม สุดยอดสุดยอด
บอกลูกค้าแล้วลูกค้าบอกไปบางกรวยแวะหาบ้าง
ได้
ผมก็เลยบอกว่ามีสาวสวยๆบอกมาสิ
ดู
เดี๋ยววิ่งไปหาเลย
<laughs> อ่าอยู่เทศบาลอยู่เทศบาล
ไปทันที
เทศบาล
ครับผม
โอเค ก็วันนี้วันดีปีใหม่เนาะพี่แคทเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็มารับรถกับกับปีใหม่กันด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็พี่อันนี้ขออนุญาตออกง่ายไหม กับ Perfect Car
ง่าย ค่ะ
ง่ายนะง่ายกว่าที่คิดเพราะว่าบางที่บอก
ง่าย สะดวกมากเลย
ช้านะ
วันเดียวผ่านแล้ว
อืมเพราะบริการอ่ะ
ครับ
อยู่ที่การบริการนะ
ครับผม
เออบริษัทก็ดีเยี่ยมนะรถเยอะนะรถเยอะรู้สึกว่าจะดี
เยอะเยอะเยอะก็ลองลองมาเลือกกันได้ ก็ต้องบอกว่าเคสนี้มันต้องอาศัยเกรดเต็นท์หน่อยนิดนึงอ่ะก็ดันให้ผ่านแป๊บเดียวรู้เรื่อง
อืม ใช่
ได้ครับ มีอะไรฝากถึงคนดูที่เข้ามาจะเข้ามาไหมพี่ แบบดูดูเราอยู่เงี้ยดูเพราะพี่แคทเนี่ยดู YouTube มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรจะฝากเหมือนคนที่ดู YouTube อยู่แล้วเขายังยังเอ้ยจะเข้ามาดีไหมไม่เข้ามาดีไหม
อ๋อ ถ้าใครสนใจเชิญได้นะคะ มาหาเซลปักค่ะ ใจดี
อ้าวคุณ
รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ
ปักคุณหมีเหมือนเดิมพี่ปักคุณหมี
<laughs> นี่ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่แคทแล้วก็พี่เปียกมากเลย วันนี้ให้ค่าขนมไปปีใหม่ของผมมาด้วย
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากมากๆเลย
<laughs> ค่ะ
โอเค ยังไงเดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ